คุณมีนครับกับ
ครับผมสวัสดีครับ
รางวัลที่ได้รับวันนี้ครับ Kazz Award ครับชื่อรางวัลว่า
ครับผม ก็เป็นรางวัล Shining Star of the Year นะครับผมก็จากทาง Kazz Award ในปีนี้นะครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากครับที่ได้รับรางวัลนี้นะครับ
มันมามันสร้างความรักของใจคุณชายยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าทุกคนเห็นถึงอ่าผลงานที่เราทำออกไปครับผมแบบว่างานที่เราทำออกไปก็อ่าทำให้ผมได้รับรางวัลนี้ ก็อยากขอบคุณทุกคนที่ support แล้วก็เบื้องหน้าเบื้องหลังทุกคนด้วยนะครับ
มาผลงานของเราต่อไปจะมีซีรีส์เป็นละคร
อ่าใช่ครับ
ครับเป็นไงบ้างครับ
ครับผมก็มีเรื่องดุจอัปสรครับผมวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้เสนอเป็นตอนแรกนะครับ
เป็นไงบทบาทของเรา character คุณชายอยู่ใน part ของคุณชาย
อ่าก็รับบทเป็นชวิตนะครับผมเป็นฝั่งเทวพรหมครับผมจะเป็นเพื่อนกับอาศิระครับเป็นพระเอกในเรื่องดุจอัปสรนะครับผมก็จะเป็นเป็นเพื่อนรักกันที่แบบโตมาด้วยกันครับผมแล้วก็จะมีป่วนๆกันบ้างครับผมก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ความสนุกสนานมันมันมาแต่ละ part แต่ละตอนอยู่แล้วของเราจะเป็นประมาณไหนอะไรครับ
อ่าใช่ ดุจอัปสรนี้เป็นละครตลกครับ ตลกกี่โมงอ่าล้อเล่นล้อเล่นก็มีหลายอารมณ์มากครับในเรื่องดุจอัปสรครับผมก็เข้มข้นแน่นอนครับรับประกันได้เลยครับ
อ๋อ รัศมีความเป็นแบบคุณชายแต่ละคนก็โอ้โหชายมาหมดเลย่
อ่าใช ก็แต่ละคนคือมาดีทุกคนทุกคู่ด้วยครับผม
โอ้ ครับ ของของมีนเราจะเป็นในรูปแบบไหนเป็น
ก็จะเป็นในรูปแบบอ่าเป็นความรักที่แบบเราไปรักน้องสาวของเพื่อนตัวเอง
character เป็น อ๋อ
แต่จริงๆชอบตั้งแต่เด็กแล้วครับแต่ด้วยความที่เราเป็นนิสัยแบบออกเพย์บอยหน่อยผู้หญิงเลยไม่ค่อยมั่นใจในตัวเราเองครับผมเราก็เลยแบบเราต้องสู้อะไรเงี้ยสู้เพื่อคว้าความรักครั้งนี้มา
ของเรา เออมันมันกดดันอะไรไหมพอแบบว่าเออมันที่ผ่านมามันดีมาทุกตอนของคุณชายอะไรแบบนี้ของเรา
อ๋อ ถึงว่ากดดันไหมก็ไม่ค่อยกดดันครับก็รู้สึกยินดีที่กระแสแต่ละตอนมามาดีครับผมรู้สึกยินดีครับ
เออนอกนอกจากจบเรื่องนี้มีละครอะไรที่ถ่ายอยู่ด้วย
ก็วันนี้ผมเพิ่งปิดกล้องเรื่อง
ติดต้องเลย
อ่าเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวไปครับผมก็เรื่องนี้น่าจะ
อ่า ครับ
on air ประมาณปีหน้าครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีซีรีส์กับน้องปิงมีซีรีส์อ่าเกมนี้เพื่อนายนะครับผมก็มิถุนายนนี้เหมือนกันครับ
อ๋อ เออคือจะได้เห็นผลงานของมีต่อเนื่องยาวๆไปเลย
อ่าใช่ครับ ได้เห็นผลงานปีนี้แน่นอนครับ
เออแล้วกับซีรีส์ที่มีคู่กับน้องน้องปิงมันจะมี on ไหมเบบีบาว
ก็มีครับมิถุนายนนี้ครับได้ดูกันแน่นอนครับ
เออเรื่องนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็เรื่องนี้ก็เกี่ยวกับบาสเกตบอลเป็นแบบทีมมีทั้งแนวความรักครอบครัวเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยครับคือแบบมีทุกครบทุกรสแน่นอนครับ
ครับ เออเราก็เข้าทางเลยบัส
ใช่ก็เข้าทางครับก็เล่นเป็นอยู่แล้วแล้วก็มีแบบไปสอนสอนแบบคนที่เพิ่งเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออสอนสอนน้องใช่ไหมสอน
ใช่สอนสอนปิงด้วยคือสอนหลายคนเลยครับ
อ่าแล้วคนบอกว่าปีนี้ได้เป็นแบบเดบิวต์ใน
อะไรนะครับ อ๋อก็ เออเข้าเข้าใจน้องครับเพราะน้องก็ไม่มีเวลาแล้วก็ติดเรียนด้วยครับก็เข้าใจครับเข้าใจเลย
เราได้คุยหรืออะไรเขาไหมครับ
เอาก็แบบคือด้วยความที่เราทำงานอยู่แล้วแล้วเราแบบ คือเราก่อนหน้านี้เราก็เป็นทั้งนักกีฬาทั้งเรียนทั้งอะไรเงี้ยผมเข้าใจเลยว่าเราไม่สามารถ control ได้ทั้งหมดครับผมก็แบบให้แนะนำน้องว่าแบบเออก็ไม่เป็นไรเราก็แบบ ตามเส้นทางที่เราแบบพอไหวอะไรเงี้ยครับ
เขามาคุยหรือปรึกษาอะไรเราไหมหรือเราไม่คุยอะไรน้อง
ก็มีคุยคุยครับมีคุยคุยครับก็ให้คำปรึกษากันแล้วกันครับ
อ่ะสุดท้ายนี้มีนฝากครับผลงานที่ได้รับ
ครับผมก็ ฝากเรื่องดุจอัปสรด้วยนะครับผมวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนนี้นะครับฝากด้วยนะครับ